วิชาการงานอาชีพนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง คุณครูผู้สอนคุณครูยุพิน อรัญรักษ์ค่ะ โดยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ ยังอยู่ในเรื่องของงานประดิษฐ์นะคะ วันนี้เราจะมาประดิษฐ์ของใช้ส่วนตัวกันนะคะ อ่าของใช้ส่วนตัววันนี้ที่เราจะประดิษฐ์คือการประดิษฐ์กล่องใส่เครื่องเขียนค่ะนะคะ กล่องใส่เครื่องเขียนนะคะ เป็นของใช้อีกอย่างหนึ่งที่ใช้สำหรับใส่ปากกา ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด คัตเตอร์นะคะ ถ้าเราสามารถประดิษฐ์ขึ้นมาใช้เองก็จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์นะคะ หนึ่ง กล่องใส่ของที่ทำจากกระดาษนะคะ สอง ดินสอ สาม กระดาษห่อของขวัญ กระดาษสีหรือกระดาษนิตยสาร สี่ กรรไกร ห้า ไม้บรรทัด หก กาวลาเท็กซ์และแปรงทากาว เจ็ด คัตเตอร์นะคะ เรามาดูขั้นตอนการประดิษฐ์นะคะ อันดับแรกนะคะ เราวัดความสูงของกล่องตามต้องการเลยนะคะ แล้วขีดรอยปะเป็นแนวสำหรับการตัดนะคะ ดูตามภาพที่หนึ่งเลยนะคะ สอง ให้เราตัดกล่องกระดาษส่วนบนทิ้งนะคะ จากนั้นนะคะ สาม ให้เราตกแต่งกล่องกระดาษให้สวยงามตามที่เราออกแบบไว้โดยใช้กระดาษห่อของขวัญ กระดาษสีหรือว่ากระดาษนิตยสารนะคะ ฉีกหรือตัดหรือแปะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แล้วแต่นะคะ ทากาวลาเท็กซ์ลงไปนะคะ ติดลงไปที่กล่องกระดาษโดยรอบๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เรารอจนกาวแห้งนะคะ เราก็จะได้ภาพดังภาพที่สี่นะคะ ซึ่งถ้ากาวแห้งแล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะคะ อ้าว กิจกรรมชิ้นงานประดิษฐ์นะคะ ให้นักเรียนประดิษฐ์กล่องกระดาษใส่เครื่องเขียนคนละหนึ่งชิ้นนะคะ มีค่าสิบคะแนนเลย จะเป็นกล่องเล็กกล่องใหญ่กล่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้นักเรียนทำมานะคะ โดยวิธีการส่งเหมือนเดิมค่ะ แอดไลน์เข้ามากลุ่ม สองทับหนึ่ง สองทับสอง สองทับสาม ในที่นี้เป็นกลุ่มของวิชาการงานอาชีพนะคะ เวลาส่งให้นักเรียนถ่ายรูปคู่ชิ้นงานนะคะ ย้ำว่าถ่ายรูปคู่ชิ้นงานนะคะ ไม่ต้องถ่ายคลิปวิดีโอการทำนะคะ รอบนี้แค่ถ่ายรูปคู่กับชิ้นงานมา พร้อมกับระบุชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ในภาพมาด้วยนะคะ สิ่งประดิษฐ์นี้กำหนดส่งภายในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ภายในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นะคะยังไงก็นักเรียนก็ประดิษฐ์กล่องกระดาษใส่เครื่องเขียนให้สนุกสนานนะคะ เสร็จแล้วก็ส่งมาเหมือนเดิมนะคะ ขอย้ำว่าส่งมาเหมือนเดิมกลุ่มดูกลุ่มกลุ่มเดิมขอโทษค่ะกลุ่มเดิมคือกลุ่มของการงานนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ครูข้อขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ